Sorry ass D J.
สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้อยู่นอกสถานที่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหม
เห็นอยู่
กองเฟืองนะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมากินข้าวนอกบ้าน นอกสถานที่ข้าวเที่ยงพี่น้อง มีอันนี้ ตำบักฮุงให้เดี๋ยวเห็นบ่
เห็นอยู่
เห็นตำบักฮุงบ่พี่น้อง
จ้า
เห็นเป็นสีขาวๆนี่บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องมันเป็น
พริกสีเขียว
บักพริกสีเขียว
เพราะว่าบ้านเราอ่ะพริกยังไม่สุก
อืม ก็ผักกินกับ หมักเกษตรหรือผักกระถินนะพี่น้องแก่แล้ว แล้วก็มี หอมแดง
หอมแดง สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
กระติบเข่าใหญ่ๆ
มาพบกับเรานะคะ
ยั่วๆพี่น้องมา ลงมือ
ช่องตาต้น ชาแนล นะคะ เห็นไหมเหม็นปากไหม
เหม็น <coughs> มาพี่น้องเขาเริ่มกันเลยเขาสิใส่มือถือเอาเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้เตรียมอุปกรณ์เป็นอันอันนั้นมา
โต๊ะ
เป็นโต๊ะมาเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า คือโต๊ะหนูอ่ะ คือหนูแม่แม่ซื้อโต๊ะแบบพับให้หนูดิ
บ่
สำหรับกินข้าวอ่ะ
กินเลยเรา
นี่ทุกคนส้มตำ อืม เจอเจาะ ใครตำ ใครตำ
ข้าวต้นตำ
เออไม่อร่อยเลย
เอา
นี่ค่ะไอเด็กผีบ้าผีบ้าข้างบ้านหนูนะคะ
ตกตา
ใช่เปล่า ชื่อนางขวานค่ะสวัสดีหน่อยสิสวัสดีค่ะพบกับช่องตอต้น ชาแนล ใช่ไหม ค่ะ
อยู่กับเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยเป็นหัวหน้าเด็กหน่อย
แหละ
อืม
เจ้าเป็นเป็นแค่เด็กกระปุกกระปุก
อืมกินนะ
อืมอร่อย เผ็ดนะครับ
อืม
ตำทำไมตำเหลวๆอ่ะ ตำเหลวๆแล้วก็ต้องไปกิน
มะละกอมาแนะนำ
มันสุกส้มตำนะคะแต่ว่าไม่รู้
มะละกอมันจะสุก
ทำไม
ตำจากไหน
อืม
ไอ้นี่เป็นบ้า
ขวัญกินไม่ได้หรอกมันเผ็ด
ไอ้เตี้ย ขวัญไปเล่นตรงนู้นไปไม่งั้นพี่จะไม่ให้ไม่ให้เล่นนะค่ะสไลเดอร์ลงไปเลย อย่า
มันจะฟูนมันจะฟูนลูก ไปไปเล่นตรงนู้นรอเร็ว
ถ่ายอะไรอ่ะอย่าถ่ายด้วย ไอ้พี่
อืมแบบแบบพี่น้อง
บ้าเลยจ้าพี่บ้า
อืม
อืมอร่อย นี่คือเด็กคนบ้าข้างบ้านใช่ไหม
อืม อืม ผักกระถินพี่น้อง
ก็ถิ่นที่แบบแก่แล้ว
อืมผักกระถินแก่
อันนี้ก็แก่แล้ว
อืม
แก่แล้ว
ยังไม่แก่
แก่
แกะแกะแกะเอาออก
อืม
วานข่าวพี่น้อง อืม อืม
จับอีหลี
วางเขาไปเรื่อยพี่น้อง
คือหนูจะพูดได้สองภาษานะภาษาไทยกับ อะไร ภาษาไทยกับอะไรวะ
ภาษากลางกับภาษาอีสาน
ภาษากลางกับอีสาน
อืมอยู่โรงเรียน
หนูพูดได้
อยู่โรงเรียนก็ครูให้พูดครูให้เป็นว่าภาษากลางพี่น้องอยู่โรงเรียน
หนูอีสาน
เอาบอกเอา
หนูพูดได้เพราะว่าแม่หนูก็อยู่กรุงเทพใช่ไหม
เอาแม่หนูเป็นคนไทยเหรอ
แม่หนูเป็นคนที่
อืมฟัง
ไปตอนแรกก็อยู่
อืม
อีสานแล้วแม่หนูก็ไปทำงานที่กรุงเทพก็เลยติดภาษาไทย
อืม บอก
ตะกี้แม่จะไม่ชอบกินเลยนะชูชีโอ๊ย
อืม เอามือ เอา
หมาค่ะหมา
แซ่บ
แม่อร่อย
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ฝีมือเพื่อนต้นอร่อยที่สุด
แหละ ถ้าเผ็ดกว่านี้จะอร่อยกว่า
นะพี่น้อง
เขาไม่อยากกินด้วย ทุกคนเชื่อไหมว่าหนูสามารถกินมะนาวแบบอันนี้ได้เออเออ คือแบบ
อืม
หลังจากที่เมื่อวานลงคลิป อะไร เวทีจำลอง
ยังไม่ได้ลง
อ่ะยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลง
เมื่อวานเราไป ลงคลิป ที่เราไปเที่ยว ให้นั่งไง เที่ยวทุ่งหญ้าเนี่ย หอมแดงพี่น้อง
อ๋อ เมื่อวานลงคลิปที่เราอ่ะลงคลิปไปเที่ยวทุ่งดอกกระดุม
เงินกระดุมทอง
ทอง
อืม
กระดุมเงินนะคะ
อืม
พอเราเที่ยวกระดุมเงินใช่ไหมมันก็เราไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีกระดุมทองอยู่นิดนึง
อืม อืม
อืมสมอีหลี
อืม เผ็ดละเริ่มเผ็ดละ อืม
มันไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ
เอา ใกล้กับตีกันให้น้อง
ได้ยินเสียงปองแปงปองแปงใช่ไหม เนี่ย
อืม
กินเสร็จเราจะให้ดูเลยตีกันอยู่นั่นอ่ะ
อืม
ไก่
กินแบบไม่เรียวพี่น้อง ผักบ่มีผักบ่มีหยังมันเนี่ย ไม่จะผักกระถิน กับหอมแดง อืม
แม่หนูให้เจาะหูตั้งแต่อนุบาลสองอะทุกคนคิดดู ตอนมาเจาะนี่คือแบบร้องไห้ใช่ปะแล้วพอไปบิ๊กซีรู้ไหมเหรอ พอ น้องนะจ๊ะน้อง
ครับ
พี่ไม่ใช่เพื่อนน้องขวัญนะ พี่นาเดียหนูทำ
อืม คุยข้ามพี่น้อง
เต็นท์ให้พี่เดีย ไอ้เนี่ย บอกยังมาเป็นเลย
อืม
เกิดมาอยู่อีสานบอกไทยสิ เออทุกคน แม่เพิ่น มาแต่สมุทรปราการเนี่ยค่ะ
กินไก่เขา กินไก่เขามันจังบ่แสบท้อง
เพิ่นต้อง น้องขวัญอะ ถ้าติดโควิดนี้ไม่อยากเล่นเลย
ไม่ติดหรอ
เพราะว่าน้องขวัญอะ ไปหาย่ามาใช่ไหมย่าน้องขวัญอยู่สมุทรปราการ
โอ้ยนานแล้ว ตั้งแต่โควิดยังไม่ระบาดเลย
ตั้งแต่หายอะทุกคน
อืม
มารอบสองนี้กลัวยายตุ่มติดอยู่ดิ
เอา
ไม่อร่อยอะทุกคน ตาตั้นกินด้วย
เอาที่ละ
เผ็ดนะ
กินส้มตำไม่ได้หรอกกินอันนี้เอามันเผ็ดส้มตำ กินกระถินเอา
อืม
ส้มตำมันเผ็ด แล้วที่ให้
พริก เดี๋ยวจะ
อืม
เดี๋ยวจะแอร์ละแน่นะคะ
ใส่บอกพริกร้ายพี่น้องเล็กหน่อยกินน้ำบ่ได้
เดี๋ยวน้องขวัญจะดอนอ
อืม
อะไร
อย่าง
อะไร
ต้องบอกน้องให้น้องเราเล่ามานะเดี๋ยว
บอกเล่าได้บอกขวัญ
ต้องเราเล่ามึงล่ะ อืมพี่น้องวานใจอืม
น้องขวัญบอกเล่าเบิ้ง
อืม
บ่ได้ยังจักอย่างดอกบ่ได้เลยหนังสือนี่ก็บ่ได้เลย
อืม น้อง
ปากคำเปียกบ่
อืม อืม เออน้องพี่น้อง
นี่ผมไม่สวยนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อน เดี๋ยวสิขอตัว
กินต่อ
กินต่อให้มันหมดนะครับ
แล้วหนูก็จะไม่กินช่วย
มากินหยั่วให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก้มลงมาบ๊ายบายให้มันหมดเร็วๆ
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>